สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางเลขสูตรพารวยนะคะ ก็จะมีเลขตัวไม่เยอะนะคะ ตัดเล่น 3 ตัวสวยๆเลยนะคะ 311 2 ตัวก็ 31 11 นะคะ งวดนี้เลขสวยนะคะ ถ้าใครชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขสวยนะคะ งวดนี้ดิฉันยังชอบเลยนะคะ 311 31 11